ตำไหลบัวพี่น้อง หนวดหมึก กุ้งดอง นี่หลายคักหลายเนี่ย ป๊าดพี่น้องจ้า แซ่บๆนัวๆนำกันนะจ้าใส่เม็ดกระถินแบบ สวดโคกเลยมื้อนี้ มาเด้อจ้า สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับเราสองคนครับผม
ในช่วงแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมาเด้อพี่น้องจ้าตำไหลบัวนะคะ กุ้งดองซีอิ๊วแล้วก็หนวดหมึกกระดอง สวดถาดเลยจ้ามื้อนี้
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บ เดี๋ยวเอาซอสมาบ่
อืม
เอาไปใช้ซอสอัน ไม่ผักกระเฉด องุ่นอันนี้แม่พี่น้องแซ่บๆ หนวดหมึก
อาทิตย์หนึ่งอะ เพิ่งได้ถ่ายข้างนอกพี่น้อง
ฝน พายุหัวเขาออก กรอบดีเป็นจะไง แมงวี
อืม
มักนาว เป็นไงฝีมือการตำข่อยมื้อนี้
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
ไอ้ตำแซ่บอยู่แล้ว
คือส่งตะเวนส่องตาไหม
แซ่บ ขออนุญาต
เที่ยวครึมเที่ยวแดดพี่น้อง
บ่มีช้อน ลืมข้าวว่าต้องเอามาซด <laughs> จะเว้นมาแล้ว
อืม
น่ะ แสงกำลังงามพี่น้อง คืองามขึ้นจ้ะ <laughs> งามแนวได้ มันพ่นขี้ฝ้าก่อนนั่นแหละ
อืม
ได้อยู่ได้อยู่ ผุนเนาะ เราต้องล้างผุนเนาะ
อืม นั่งติดหมองพี่น้อง <laughs>
ง่ายบ่
ได้อยู่ได้อยู่
มันบ่เห็นแนวกินเห็นบ่น่ะ เพราะว่ากล้องบัง
มา
ขออนุญาตง่ายแป๊บหนึ่งเลยพี่น้องจ๋า เอาลุยต่อพี่น้อง ขอโทษขออภัย
มาพี่น้อง ยายมองว่างั้น
ว่ามันอัน ค่ำแล้วที่แท้มันอัน ดวงอาทิตย์มันบังขี้ฟ้า
แม่นบ่มันขี้ฟ้าดังดวงอาทิตย์บ่
เออ ผิดพลาดนิดหน่อยก็บ่ได้เนาะ
อืม
เอาเป็นนะแนวใดก็คือกัน
มา
เอา
คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องท่านใดสนใจครีมสลายฝ้าหน้ากระจ่างใส หรือว่าเป็นโลชั่นทาผิวเร่งขาวทักเข้ามาสอบถามทางเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวเลยเด้อพี่น้อง จะส่งทุกวันไม่มีวันหยุดเด้อ
กำลังแซ่บ
เครื่องเสียบแดดมาเลยติ หอมซีอิ๊วครับพี่น้องเนี่ย กุ้งดองซีอิ๊ว
อืม เผ็ดกำลังดี <coughs> แบบคือสามารถตำแซ่บคักแท้มื้อนี้
เขาบอกจริงใจขึ้นมา
ข้อยตำเองอะ หยองไอ้ของจ้ะ
ยังจะคล้องเองเลยป่ะ
โอ้ยเสียดายช้อนเด้อ ไม่ผักเกษตร <laughs> บ่ได้ซดเลยพี่น้อง นี่ซดเอา กรุบดิหนวดหมึก
เลยมักแนวกรุบๆ เข้าทาเลยพี่น้อง เจ้าขึ้นมาอีกละ
คือมันนี่ก็แม่งค่ำแล้วบัดนี้
แต่อยู่ให้ อากาศดีพี่น้อง แดดดีเย็นสบาย ยามคืนก็สิมีแน่ <laughs> เสียงหมาเจ้าของเนี่ย <laughs> ค่อยตกใจ เดี๋ยวค่ำกันไหม
มันจะค่ำได้บ่
โอ้ แซ่บๆหอมๆซีอิ๊วจักบาทกัน
แซ่บของจริง
กินไปเหงื่อแตกไปนำ เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนพาพี่พาน้องมากิน ตำไหลบัว กุ้งดองซีอิ๊ว แล้วก็หนวดหมึกพี่น้อง
จ้ะ
เผ็ดๆแซ่บๆบรรยากาศป่ายาง
ขอบคุณพี่พ่อแม่พี่น้องจ้าที่เขามาให้การติดตามรับชม ข้างหลังกับป่ายาง มื้อนี้คือส่งสัตว์เนาะหรือว่าเฮานั่งไกลบ่
สงสัย
นั่งไกลเราเห็นวิวข้างหลังพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว
ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
<laughs> เฮีย สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ